สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZGANT นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเปลี่ยนบรรยากาศไปดูคาเฟ่กลางทุ่งนากันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน chata Thammachart อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าภายในจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาเลยครับ chata Thammachart เนี่ย เป็นคาเฟ่บรรยากาศท้องนา รูปทรงการออกแบบเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นงอบหลังใหญ่ๆทำด้วยไม้ไผ่อยู่ที่ใจกลางท้องนาเลย ทางเข้าเนี่ยเป็นสะพานไม้ไผ่ เมื่อเดินเข้ามาเนี่ยก็จะพบกับท้องนาเขียวขจี ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะมีคูน้ำนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก โซนห้องปรับอากาศเนี่ยจะเป็นโซน display เค้กไอศครีม แล้วก็ส่วนของแคชเชียร์ ซึ่งถ้าเราทานที่ร้านอยู่แล้ว เราสามารถที่จะไปสั่งที่โต๊ะได้เลย โดยที่จะมีพนักงานเอาเมนูมาให้นะครับ อ่า แล้วตอนนี้อาหารเราก็มาครบหมดแล้วนะครับ อาหารที่เราสั่งก็มีเค้กหม้อแกง มีทองม้วนกุ้ง แล้วก็มีขนมเบื้อง ดี ไอ วาย ส่วนของเครื่องดื่มเนี่ยก็จะเป็นมัทฉะปั่นกับอะไรไม่รู้ โซดา เดี๋ยวเรามาลองเทสเค้กหม้อแกงกันก่อนกันละกัน เค้กหม้อแกงนี่ก็คือข้างบนเป็นขนมหม้อแกงอะแหละ แล้วก็คือข้างล่างเป็นชั้นเค้ก อืม สวยงามตามท้องเรื่อง ขนมหม้อแกงไม่หวานเกินไป อันนี้สำหรับคนไม่ชอบหวานน่ะ น่าจะชอบอยู่นะ เป็นเค้กที่ไม่ได้แบบหวานเจี๊ยบนะถือว่ารสชาติกำลังดีเลยทีเดียว อันต่อไป ทองม้วนกุ้ง อันนี้ก็คือเอาแป้งปอเปี๊ยะมาม้วนกุ้งแล้วเอาไปทอดนั่นเอง มาลองชิมกัน อืม รสชาติใช้ได้อยู่นะ ทอดมาปอเปี๊ยะกรอบเชียว ก็ถือว่าเป็นอาหารกินเล่นที่น่าสนใจ เผื่อใครไปใครมาก็ผ่านมาก็มาลองกันละกัน ทีนี้มาอันสุดท้ายที่น่าจะเป็นไฮไลท์ของวันนี้ อันนี้คือขนมเบื้อง ดี ไอ วาย
มีทองติดข้างบนด้วย
อ่า ก็เขาจะแยกชิ้นส่วนขนมเบื้องมาให้หมดเลย โดยที่เราจะต้องมาทำเองว่าอยากจะกินอะไรยังไง วิธีทำก็เอาแป้งมา แล้วก็ใส่น้ำตาล อาย <laughs> หักหมดแล้ว <laughs> ก็ใส่ไส้ อยากกินไส้อะไรก็ใส่ อยากกินไส้กุ้ง โอ้ไส้เขาก็ให้มาเยอะอยู่นะเนี่ย สุดท้ายก็ อืม อันนี้ดีมากเลย อันนี้วันนี้ยกให้เป็น เอ็ม วี พี กันเลยทีเดียว
เอามาลองน้ำกันบ้าง
มาลองน้ำบ้าง อันนี้คือเป็นผลไม้รวม แล้วมาผสมโซดา หลังจากคนแล้ว สีมันก็จะกลายเป็นสีเขียวมรกต เดี๋ยวมาดูรสชาติสิ อืม สดชื่นมาก อมเปรี้ยวนิดนึง อ่ะ เราก็ชิมแค่นี้แหละ เดี๋ยวรอไว้ให้จัสตินกินต่อ เดี๋ยวจัสตินกินไม่พอ อ่ะ สุดท้ายมากินของเราดีกว่า อันนี้เป็นโตเกียวมัทฉะปั่น เฮ้ย อร่อย ชาเขียวปั่นที่นี่อร่อยเลย ไม่น่าเชื่อ เซอร์ไพรส์มาก เฮ้ย จริงๆ อันนี้ใครไปใครมา อันเนี้ย มาลองเลย เซอร์ไพรส์อยู่ แต่ราคาก็เอาเรื่องนะ <laughs> ก็ วันนี้ก็ น่าจะจบคลิปทัวร์สั้นๆ ร้านชะตาธรรมชาตินะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ รสชาติอาหารเป็นไงบ้างครับ
อืม อืม
รสชาติมันซับซ้อน
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยกินไส้กุ้งไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ
แล้วมันอร่อยปะเรา
อืมก็โอเค อืม
ชอบไส้กุ้งกับไส้หวานชอบอะไรมากกว่ากัน
ไส้หวาน